สวัสดีครับ ผมหมวด เค ที เอ็ม นะครับ จากช่อง มิตซู ไทยแลนด์ ครับ วันนี้นะครับผมจะพาผู้ชมทุกท่านมาดูการแต่งรถยนต์ Mitsubishi Triton Double Cab Plus สองจุดสี่ Mileage จี ที Premium Athlete สี่คูณสี่ นะครับ เป็นตัวท็อปสุดในตระกูล Triton เลยก็ว่าได้นะครับผม ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว Athlete แท้นะครับ ซึ่งเอาตัว จี ที Premium ขับสี่มาแต่งนั่นเองนะครับผม วันนี้ ผมจะมาบอก แคมเปญและอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมให้ลูกค้าไปนะครับ ผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ เรามาเริ่มจากในส่วนของตัวคอนเซปต์รอบคันกันก่อนนะครับว่า ในส่วนของตัว Triton Athlete เนี่ย มันจะเป็นสีที่มันเป็นโทนตัดดำอยู่แล้วนะครับ จากรุ่นเดิมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ารุ่นนี้ออกมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิม แต่ยังเน้นคอนเซปต์เดิมๆเหมือนเดิมอยู่นะครับผมสติกเกอร์ยังเหมือนเดิมนะครับ styling bar ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็คือในส่วนของตัวล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหน้าก่อน นี่ครับ ล้อด้านหน้านะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นลายดอกไม้นะครับ รัดด้วยยาง Monster เอ ที วัน นะครับผม ดอกจะออฟโรดประมาณนี้นะครับ นี่ นะฮะ ดูความสวยงามนะครับ ในส่วนของขนาดของยางนะครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผม นี่ล้อแม็กแถมฟรีนะครับ คันนี้ผมต้องบอกเลยว่าลูกค้าได้ส่วนลดไป หกหมื่น บาทนะครับ พร้อมกับแต่งเต็มแบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่ลูกค้าได้ไปนะฮะ ในส่วนของด้านหน้าก็คือจะเป็นในส่วนของตัว ครอบ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ มูลค่าตัวนี้ แปดร้อย บาทนะฮะ แล้วก็จะมีคำว่า ไททันสปอร์ตเป็นโลโก้ติดฝากระโปรงสีดำให้ด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนกระจังหน้าและตัว Dynamic Shield ตัวนี้นะครับ ทั้งสองข้างตัวนี้ คือจะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลย เราไม่ได้ถอดไปทำสีหรือทำการครอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นหน้าดำแบบนี้มาให้เลยนะฮะ และ ในส่วนของตัวโคมไฟนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่ตัดกับตัวกระจังหน้าเนี่ย มันจะเป็นรอยต่อ แต่ข้างในเนี่ยที่จะแตกต่างกับตัวธรรมดาคือมันจะเป็นสีดำนะครับ มันจะเป็นรมดำแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะสังเกตง่าย มันจะเป็นสีเทานะครับ สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปคือในส่วนของตัวนี้นะฮะ ตัวครอบ ไฟหน้าที่เป็นสีดำด้าน พร้อมกับเส้นสายสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำสัญลักษณ์คำว่าไททันมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนี่นี่ ตรงนี้นะครับ โอเค ด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างที่เราแถมฟรีให้กับลูกค้าไปคือซุ้มล้อแท้จากโรงงานนะครับ มูลค่า ห้าพัน บาท แล้วแถมฟรีให้กับลูกค้านะครับ คือในส่วนของตัวซุ้มล้อนี่นะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปคือเบ้ารองมือเปิดนะครับ เพราะว่ามือจับตัวนี้จะเป็นสีดำจากโรงงานมาให้อยู่แล้ว เราเลย ใส่แค่เบ้ารองมือเปิดที่มันเป็นสีดำด้านนะครับ จะให้รับกับตัว ชุดครอบไฟหน้านั่นเองนะครับผมแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มขนาด แปดสิบ บาร์หน้า หกสิบ นะครับ เป็นของ Hi Kool Max Series นะฮะ แล้วก็จะติดกันสาดทรงสปอร์ตนะครับ เป็นของทางซัพพลายเออร์นะครับ ราคากันสาดอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดราคา สี่ ชิ้นนะครับ หกร้อย บาท แล้วก็ ตัวครอบไฟหน้าตัวนี้ ผมลืมบอกราคาไปเมื่อสักครู่นะครับ ราคาชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนนะครับ ในส่วนของตัวด้านบนนะครับ เดิมๆจากโรงงานคันนี้จะเป็นหลังคาสีดำมาอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้แรปสีหรือว่าทำสีใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แต่สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปคือราวหลังคานะครับ ที่เป็น accessory นะครับ ใช้งานจริงไม่ได้นะครับ ลูกค้า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ลูกค้าสามารถซื้อหยิบจับมาติดตั้งรถกันได้นะครับ แต่ที่ผมรีวิวบอกราคาไปคือเราแถมฟรีให้กับลูกค้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายของกระบะกันบ้างนะครับ Athlete ยังมีให้เหมือนเดิมคือตัว styling bar แท้จากโรงงานนะครับ สติกเกอร์แท้จากโรงงานมาให้นะฮะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปคือตัวครอบไฟท้ายที่เป็นชุดเดียวกับตัวครอบไฟหน้านะครับ นี่ นี่ครับ กระบะท้ายสัญลักษณ์ สี่คูณสี่จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีคำว่า Athlete ติดที่ฝากระบะท้ายให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะครับ เป็นสีดำจากโรงงานมาให้นะครับ แล้วก็ตัวมือจับฝากระบะท้ายก็เป็นสีดำมาให้เหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็คือ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ในราคา หกร้อย บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าตัว สี่คูณสี่ มีอะไรพิเศษไปกันครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ จะเป็น เบาะสีน้ำตาลนะตัดกับดำนะครับจะเรียกเป็นสีน้ำตาลได้ไหมอะ จะออกสีน้ำตาลน้ำตาลส้มๆนะครับน้ำตาลแก่ๆหน่อยๆเนาะประมาณนี้นะฮะในส่วนของห้องโดยสารตัว Athlete นะครับผมแต่ถ้าเป็นขับสี่จะมี โฟร์ แอร์ อยู่ที่ หลังคานะครับ จะเป็น โฟร์ แอร์ อยู่ที่หลังคาถ้าเป็นตัวขับสองจะไม่มี โฟร์ แอร์ นะนี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าบ้างว่ามีอะไรเพิ่มเติมพิเศษเข้ามา ส่วน ห้องโดยสารด้านหน้านะครับในส่วนของผู้ขับเนี่ยเบาะจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ของผู้ขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับผม ตรงในด้านของพวงมาลัยนะครับก็จะมีระบบควบคุมการทรงตัวมาให้ปุ่มแล้วเปิดปิดนะครับการทำงานของระบบออปชั่นความปลอดภัยต่างๆนะครับระบบกดปุ่มสตาร์ทมาให้นะครับผมระบบ cruise control มาให้นะครับแล้วก็มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นแบบ multifunction นะครับ สำหรับหน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบ ที เอฟ ที นะครับจะเหมือนในส่วนของตัว จี ที และ จี ที Premium นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องเสียงกันบ้างครับ หน้าจอนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมตัวนี้ ไม่มีระบบนำทาง Navigator แล้วและไม่สามารถเล่น ดี วี ดี ได้แล้วนะครับเพราะทุกอย่างมีทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาให้นะครับก็คือว่าเบ็ดเสร็จในนี้มาเลยนะครับผมก็เลยไม่จำเป็นต้องมีในส่วนของตัวระบบนำทางจากเครื่องมานะแล้วก็ ส่วนของ Air นะครับ Air ถ้าเป็นตัวขับสี่ Athlete นะครับผม จะเป็น Air แบบ Dual Zone นะครับเป็น Air Auto นะครับแยกอิสระซ้ายขวานี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ มีระบบการทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้ด้วยนะครับอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวระบบเกียร์ก็ออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับ หัวเกียร์เป็นหุ้มหนังพร้อมกับเดินด้ายสีส้มแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ ในส่วนของด้านบนนะครับ กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบ ตัดแสงอัตโนมัติแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้ด้วยโอเคประมาณนี้ ในห้องโดยสารครับหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่า เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวการติดตั้งอุปกรณ์นะครับในส่วนของตัว Triton Athlete คันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับชอบ และ ถูกใจโปรโมชั่นแคมเปญลูกค้าสามารถ แอดไลน์ด้านล่างคลิปนี้มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับหรือโทรสายตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์และลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ วันนี้ หมวด เค ที เอ็ม ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ